สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มาชมความงามของเฟิร์นปรงออสเตรเลีย เป็นเฟิร์นปรงที่มีถิ่นกำเนิด ที่ออสเตรเลีย มี FC เพื่อนๆหลายท่านถามว่า เป็นสายพันธุ์เดียวกันไหมกับบ้านเรา เป็นเฟิร์นปงเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ถิ่นกำเนิด เฟิร์นปงของออสเตรเลียก็คือเขาเกิด เป็นพืชพื้นถิ่นของที่นี่ เฟิร์นปงบ้านเราก็เป็นพืชพื้นถิ่นของบ้านเราค่ะ อันนี้เขาออกหมากรุ่นนี้เขาพูดไม่ถูกนะคะ เขาติดลูกเนาะติดผล แล้วพอผลแก่ก็จะแทงใบอ่อนออกมา แต่ว่าทำคลิปไม่ทัน ช่วงที่เขาแตกใบอ่อนก็สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นดอก อีกแบบหนึ่งของเขารุ่นนี้ไม่รู้เหมือนกัน เอาพูดตามตรงเนาะ แต่รู้ว่าเป็นดอก นี่ค่ะ ของปีที่แล้วก็ออกแล้วก็ หมดอายุลงไป แต่ว่าปีนี้ก็ออกใหม่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็สวยแปลกตาดี แต่ที่ติดลูกเมื่อสักครู่นี้ก็คล้ายๆบ้านเรานะคะ พอแก่ก็เป็นสีน้ำตาลเข้ม ช่วงที่อ่อนอยู่ก็เป็นสีเหลือง สีส้มเหมือนบ้านเราค่ะ แต่ว่าเฟิร์นปรงที่นี่ต้นใหญ่มาก แล้วก็นิยมจัดสวนนำมาจัดสวน แล้วก็ตามป่า บางพื้นที่ของป่าก็จะมีเฟิร์นปงขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงามมาก ต้นแรกที่เฟิร์นปงต้นแรกที่ต้นคลิปก็ความสูงเกือบ2 เมตรเลยนะคะ เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่ นิยมนำมาจัดสวนหิน แล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลย ส่วนใบที่ แก่ เริ่มเหลืองก็คือใบแก่จัดของเขา เขาก็จะตัดออก ตัดแต่งใบที่แก่ออกไป ก็จะโชว์ลำต้นสวยๆ ต้นสวยจริงๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ต้นใหญ่มาก ส่วนการขยายพันธุ์ก็น่าจะนะคะเพื่อนๆค่ะ ใช้เมล็ด ในการขยายพันธุ์เหมือนกันกับบ้านเรา เฟิร์นปรงออสเตรเลีย เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 เมตรเลยนะคะ ทรงพุ่มของเขา ต้นใหญ่มากสวยสวยเด่นมากค่ะสวยเด่นมากค่ะ เสียดายตอนที่เขา เพิ่งจะแทะใบอ่อนแตกออกมาใหม่ก็งามงามแต่ว่าถ่ายทำไม่ทันเป็นช่วงที่ฝนตกทุกวัน เฟิร์นปรงออสเตรเลีย ที่นี่นิยมนำมาจัดเป็นสวนหิน หรือปลูกลงกระถาง กระถางใหญ่ๆ ก็สวยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ